สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด100ตำบลทั่วประเทศตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลณโรงเรียนชุมชนบ้านเมืองการุ้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีโดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อค้นหาผู้เสพยาเสพติดช่วงอายุ 12 ถึง 65 ปีเข้าสู่กระบวนการบำบัดโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน 2. เพื่อคัดแยกคัดกรองผู้ป่วยจิตเวชที่เกิดจากการใช้ยาเสพติดตามกลุ่มสีเข้าสู่กระบวนการบำบัดโดยแพทย์ 3. เพื่อกวาดล้างจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่เป้าหมาย 4. เพื่อสร้างตำบลสีขาวปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืน และ 5. เพื่อให้เกิดการบูรณาการในการแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เป้าหมายพร้อมกล่าวด้วยว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาความมั่นคงที่ส่งผลกระทบต่อการบริหารและพัฒนาประเทศอีกทั้งยังสร้างความเดือดร้อนต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนและปัญหาอาชญากรรมนอกจากนี้นายชาดายังกล่าวย้ำอีกด้วยว่าประชาชนควรตระหนักรู้ถึงภัยคุกคามจากยาเสพติดและช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสให้กับทางราชการด้วย